เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีคนมาชวนชิงเหรียญครับ แล้วก็ไม่มีอะไรทำพอดีเลย แล้วก็มาลองชิงดู นี่ อันนี้ก็เป็นแมปสองนะ ไม่รู้ว่าจะเดือดหรือเปล่า แต่ก็เห็นบอกว่าเดือดนะ แล้วก็ได้เล่นแน่ครับวันนี้เนี่ย ตอนนี้ก็ฝั่งเราก็หลายคน แต่ก็น่าจะเจอหลายคนด้วยเนี่ย เพราะว่า มันก็เป็นเซิร์ฟจัดอันดับนะ คนก็น่าจะเยอะเนี่ย และดูฝั่งเราดิ ตอนนี้ก็ มีหุ่นยนต์ก็ เจ็ดแปด ตัว และบอกเลยครับว่าถ้าฝั่งเราเยอะขนาดนี้คือฝ่ายตรงข้ามก็ต้องเยอะนะ นี่นัวแน่ครับ หมา ตอนนี้ผมได้น้ำมันละ แล้วก็ได้ลุย อันนี้คือผมขับคนเดียวเลยใช่ปะ เหมือนกับว่าหุ่นยนต์ก็จะหลายตัว แล้วก็น่าจะเหลือครับตอนนี้เนี่ย แล้วลูกบ้องเราก็มี สี่สิบแปด ลูกเนี่ย บันเทิงแน่ครับวันนี้เนี่ย มา แต่ก็มาลองเล่นดู ไปครับ ไปก็ตามเลย ไปไหนก็ไปครับจังหวะนี้เนี่ย อันนี้ฝั่งเราก็ ผมว่า อ่า น่าจะแปด แปดเก้าตัวได้เนี่ยหุ่นยนต์เนี่ย ไปครับ เดี๋ยวมาดูว่าศึกนี้คือจะจบยังไง แล้วก็ แต่ละคนก็ขับหุ่นยนต์กันเนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้มันก็ชิงเหรียญอย่างนี้แหละครับ ขับแต่หุ่นยนต์กัน มาละ ตอนนี้เราก็มาถึงไบโอ เดี๋ยวมาวางเตียงแป๊บนึงครับ มา แล้วดูดิ โอ้โห หุ่นยนต์นี่คือเป็นขโยงเลย นี่ โอ้ย เห็นละ โอ้โหย แล้วดูบนเขาดิ บอกเลยว่าฝั่งนั้นก็ไม่แพ้กันนะ ฝั่งนั้นก็หลายตัว เยอะไป เมื่อกี้ผมก็เห็นสัก สี่ห้า ตัวได้ แต่ก็ผมว่าน่าจะมีเยอะกว่านั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูครับ และก็นี่ไงห้วย และโดนด้วยว่ะ เม็ดแรกของเรา มา เอาดิ แล้วโดนด้วย และก็นี่ไง โอ้โหย แล้วหลายตัวอยู่นะ โอ้โหย อันนี้คือเต็มเขาเลย เดือดจริง มาเดี๋ยวเราก็บู๊เลยเราก็อย่าไปหวั่น ถึงจะเยอะแค่ไหนเราก็เล่นครับเพราะว่า มันก็เล่นหุ่นยนต์กันนะ แต่ว่าเยอะจริงว่ะโอ้ย ผมว่าจังหวะนี้คือน่าจะเท่ากันนะ ฝั่งนั้นก็น่าจะมีเป็นสิบนะ มา แล้วก็นำเลย ไปเลยครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้เราก็บู๊เลยนะ โอ้ย และผมจะยิงตายไปในวันนี้เนี่ย มันก็หลายตัวไป ตรงนี้มีแคมป์พวกมันว่ะ ดูดิ แต่ก็ เข้าในแคมป์ละ มา โอ้ย และบนนี้คือเห็นอย่างเยอะเลยดูดิ บอกเลยว่ามีเป็นสิบอะ เอาดิ และมุมนี้คือยิงไม่โดนอ่ะ แล้วก็ยิงไม่ได้ด้วยครับปะ ผมว่า เราไปเล่นตัวแถวนี้ก่อนเนี่ย เอาดิ โอ้ยแล้วก็ร่วงครับเอาดิ แล้วก็ได้มาแล้วหนึ่ง แล้วก็เอาต่อ แล้วก็อย่าไปกลัว ตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมอยู่กลางดงอะ เอาดิ โอ้ยแต่ผมสาหัสมากอะเพราะว่าตอนนี้มีผมคนเดียวเลย ถอยก่อน ถอยครับถอยแป๊บหนึ่ง บอกเลยว่าโนจริง วะ มันก็เยอะไปปะผมว่าแถวนี้คือหลายสิบตัว โอเค เราก็ไปอ้อมอยู่ข้างหลังดีกว่านะตอนนี้ฝั่งมันก็ อ่าเริ่มจะเข้าเมืองกันละ ตอนนี้ก็น่าจะไม่เหลือเลยนะเหลือแต่พวกเรา แต่ก็เดี๋ยวไปยิงเตียงก่อนครับมันก็วางเตียงอยู่แถวนี้เนี่ย แล้วก็ตัดกำลังมัน ยิงป้าย โอ้ยโอ้โหย แล้วถามจริง อันนี้ผมโดนพวกเดียวกันยิงปะเนี่ย เอาเรื่องแล้วมายิงผมทำไมเนี่ยอย่าบอกว่าไม่เห็นชื่อนะ อุตส่าห์หลบหลีกเลยครับเห็นว่าไม่มีคนก็เลยลงไป แล้วก็โดนพวกเดียวกันยิงว่ะ มาตอนนี้ก็มานั่งกับเพื่อนต่อแล้วกัน โอ้โหย และนี่คือ มันจะดักรอกันขนาดนี้เลยเหรอ ดูดิ สมมุติว่าถ้าเราไม่มีหุ่นยนต์นี่คือเราแทบแบบว่า แทบจะเข้าไปไม่ได้เลยอะ โอ้โห เดี๋ยวนี้มันก็เป็นอย่างนี้แล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย หุ่นยนต์นี่คือหลายสิบตัว อันนี้ผมมาตัวเปล่านะ แล้วก็มานั่งกับเพื่อนครับ มา เดี๋ยวมาดูครับว่าศึกนี้คือจะจบยังไง ตรงนี้ก็บวกกันละ แต่ก็เสียดายมากกว่าเมื่อกี้ที่คือที่ผมตายอ่ะ กะว่าจะจุกแบบเฟี้ยวๆละ แต่ก็ โดนพวกเดียวกันยิงไง ไม่รู้ว่าไม่เห็นชื่อผมว่ายังไงเนี่ย นี่ วะ โอ้โห แล้วดูดิ มันก็ดักรออย่างนั้นเลย สี่ห้าตัว บอกเลยว่าเต็มเมืองอะ แล้วก็เดือดจริง เฮ้ย และมีคนร่วงครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ไปขับต่อนะ นี่ มา ตอนนี้กระสุนมันก็มีแปดนัด ไม่รู้ว่าจะยิงคนตายหรือเปล่า เอามา เดี๋ยวผมก็จะยิงไปในเมืองเลยนะ นี่ไง แล้วก็โดนด้วย เอาเข้าไป โอ้ย บอกเลยว่าตรงนี้คือฟรีจัดอะดูดิ ยิงไปแล้วก็โดนอะ แล้วก็หุ่นนี่คือเต็ม เอาเรื่องว่ะ แต่ก็น้ำมันก็ไม่มี แล้วลูกบ้องก็เกือบจะหมดละ เหลือแค่นี้แล้วเนี่ย แล้วก็เรียบร้อยครับหมดละ เสียดายว่ะ มา เดี๋ยวลองเดินไปดู อันนี้คือเสียดายที่ผมไม่มีหุ่นยนต์ด้วยนะ จังหวะนี้คือน่าจะฟรีจัดนะถ้าผมมีเนี่ย เราก็น่าจะเข้าไปยิงได้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เดี๋ยววิ่งหาของแล้วกัน เมื่อกี้ผมยิงคนในเมืองตายนะ นี่เราก็ได้ปืนมา เมื่อกี้ตอนที่เราอยู่บนหุ่นยนต์ก็ยิงได้ตัวหนึ่งในนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าของโดนเก็บไปยัง ตรงนี้มีไหม แล้วก็มีกระสุนปืนสวยครับ มาหาของแล้วกัน อันนี้ศพอย่างเยอะเลย เก็บมา โอ้ย แล้วหุ่นยนต์มาว่ะ โอ้ย แล้วลงมาอย่างนี้สวย โอ้โหย ได้สองตัวด้วย แต่ก็ร่วงหนึ่งนะ เอาเรื่องว่ะ ชุดเกราะเราก็ไม่ค่อยมีด้วยเนี่ย เลือดก็น้อย ไม่งั้นก็น่าจะได้สองตัวละ แต่ก็เรียบร้อย เอาเรื่องว่ะ ป่ะ แต่ก็วันนี้ก็แค่นี้ครับ บอกเลยว่าเดือดจริง หุ่นยนต์นี่คือหลายตัวมากอ่ะ ยี่สิบสามสิบ ตัว มา สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ ไปละ